สบายดี สบายดี สวัสดี PFC เบิดทุกคนเด้อ สบายดีกันยามดึกพี่ PFC ตอนที่ถ่ายคลิปวิดีโอนี้อยู่ก็คือ 4 ทุ่ม โมงนี้ PFC ผู้ใดนอนได้แล้วเนาะสำหรับถ้าหากอยู่ทางบ้านนอกแถวบ้านน้องลี่ก็สิพากันหลับโกนสุดๆละป่านนี้นะเนาะ PFC เนาะ เรื่องราวของคลิปวิดีโอนี้เป็นเรื่องราวที่น้องลี่เองไปเจอมาอยู่ในแพลตฟอร์ม TikTok มันขึ้นมาในฟีด แล้วบัดทีนี้น้องลี่เองก็เลยเข้าไปค้นอยู่ใน YouTube เบิ่ง เพราะอยากเอาคลิปมานำเสนอ FC ปรากฏว่าบ่มีเลย มีก็สิมีแบบต่างออกไปสินะเนาะ PFC เนาะ แต่อันนี้หั้นนะน้องลี่เองอยากเห็นแบบนี้สินะ อยากเห็นแบบอยู่ใน TikTok นี้สินะเนาะ น้องลี่เองก็เลยสิเฮ็ดคลิปวิดีโอนี้ขึ้นมาเพื่อให้ PFC ผู้ใดที่เห็นหรือว่ามีหรือว่าเคยเบิ่งคลิปเกี่ยวกับจักรยานยนต์ทางยุทธวิธีเนาะ ผู้ใดมีที่เป็นคลิปยาวๆ สักประมาณ 10 15 นาที หรือว่า 20 นาทีลงมานี่ก็ได้ ช่วยส่งลิงก์มาให้น้องลี่เด้อ PFC เด้อ หน้าโปรไฟล์แม่นอยู่ Facebook เลย ซึ่งนั่นมันเป็นคลิปที่ทหาร พี่ PFC หรือว่ากองทัพไทยเนาะ เพิ่นใช้จักรยานยนต์ทางยุทธวิธีว่าซั่นเนาะ PFC พร้อมตั้งแคปชั่นว่า พอจะสู้อินเดียได้ไหม ว่าซั่นเนาะ PFC เนาะ เพราะว่าสักประมาณก่อนๆ ที่เฮาได้เห็นอินเดียเพิ่นเป็นการเดินสวนสนามที่เพิ่นใช้อันจักรยานยนต์ เอ้ย ใช้รถจักร ใช้รถจักรในการเฮ็ดเนาะ PFC เนาะ แคปชั่นนี้เพิ่นก็เลยตั้งชื่อว่า พอจะสู้อินเดียได้ไหม ว่าซั่นเนาะ PFC เนาะ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งคลิปวิดีโอนี้กัน PFC แล้วเฮาค่อยไปเบิ่งคลิปวิดีโออีกหน่อยหนึ่งอยู่ทาง YouTube เนาะ PFC เนาะ โอเค ไป เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งคลิปวิดีโอนี้กัน นี่ PFC บ่เคยเห็นมาก่อนเลย เห็นแต่ของอินเดียเนาะ มื้อนี้ได้มาเห็นของคนไทย อันนี้ในวันกองทัพไทยเนาะ PFC ที่เห็นตั้งๆ อยู่หั้นก็คือด่านเลยเนาะ แม่นบ่ เป็นคลิปยาวๆ นะ บ่ค่อยมีเลย คลิปที่ 2 การขับขี่จักรยานยนต์ทางยุทธวิธี
การควบคุมรถ ความชำนาญในการใช้คลัตช์และเบรก
โอ้
และเรียนรู้การขับขี่ให้ปลอดภัยเป็นอันดับแรก
เน้นความปลอดภัยอันดับแรกเนาะ
สถานีแรกครับ จะเป็นการเข้าเครื่องสลาลอม ผู้ขับขี่
โอ้ ພຸ້ນນະ ໂອ້ พอจะสู้อินเดียได้ไหม ວ່າຊັ້ນ ພີ່ໆ FC ເບິ່ງແມ. ໂອ້ ພຸ້ນນະ ໂອ້ ພຸ້ນນະ ໂອ້ ມາຕໍ່ຄລິບຢູ່ໃນຢູທູບອີກ ພີ່ໆ FC. ອັນນີ້ກໍຄືຈັກກະຍານຍົນຍຸດທະວິທີຄືກັນເນາະ ພີ່ໆ FC ເນາະ. ໂອ້ ຢ່າງເທ່ເລີຍ. ມີພີ່ FC ຜູ້ໃດທີ່ເປັນທະຫານ ແລະຜ່ານຈຸດນີ້ມາແດ່ ຄອມເມັນບອກກັນແດ່ເດີ້.
จึงได้จัดตั้งเป็นชมรมจักรยานยนต์ทางยุทธวิธีขึ้นมา เพื่อเป็นศูนย์รวมในการฝึกการขับขี่จักรยานยนต์ทางยุทธวิธี โดยการดำเนินการฝึกจะเป็นการฝึกเพื่อมุ่งเน้นสำหรับการปฏิบัติทางยุทธวิธี ได้แก่ การลาดตระเวนเส้นทาง การคุ้มกันขบวนยาน
ບໍ່ແນ່ໃຈວ່າສຽງເພງຊິຕິດລິຂະສິດບໍ່ເນາະ ເພາະວ່າມີເພງນຳຫັ້ນນະ ພີ່ໆ FC ນີ້ ໂອ້ ໂອ້
สำหรับการฝึกจะเริ่มจากการฝึกการขับขี่จักรยานยนต์ขั้นพื้นฐาน ได้แก่การทรงตัว การขับขี่ผ่านเครื่องกีดขวาง
ໂອ້ ຕ້ອງໄດ້ໃຊ້ຄວາມຊົງຕົວຂະໜາດເລີຍເນາະ ພຸ້ນນະ.
バランスの維持、障害物の通過および障害物の離脱といった基本訓練からスタートしています。
ต่อมาจะเป็นการฝึกการขับขี่จักรยานยนต์ในพื้นฐานการปฏิบัติทางยุทธวิธี ได้แก่ การใช้อาวุธประจำกายในการขับขี่ ทั้งในตำแหน่งพลขับและผู้ซ้อน การฝึกใช้รถจักรยานยนต์เป็นที่กำบังในระหว่างการขับขี่ การเปลี่ยนเท้า การเปลี่ยนหน้าที่ระหว่างพลขับและผู้ซ้อนโดยไม่ทำการหยุดรถ เป็นต้น
ຝຶກແບບຕໍ່ສູ້ໂດຍບໍ່ຕ້ອງຢຸດລົດເນາະ ຊິວ່າไปแล้วเนาะ
これはタクティカルオペレーションとしての基本訓練で
ໂອ້ ອັນນີ້ກໍຄືການຫຼົບ ໃຊ້ມໍເຕີໄຊໃນການຫຼົບ
しながらバイクを運転したり 運転しながら武器を使ったり ドライバーと乗車
ໃຊ້ມໍເຕີໄຊໃນການຫຼົບກະສຸນ.
チェンジしたり。
ຊ້ອນສອງກໍມາບັດນີ້ນະ. ໂອ້ໂຫ.
สำหรับการปฏิบัติทางด้านหน้าที่เห็นจะเป็นการปฏิบัติโดยใช้รถจักรยานยนต์ขนาด 125 ซีซี ซึ่งเป็นรถจักรยานยนต์ที่ใช้สำหรับการฝึกขั้นพื้นฐานให้กับกำลังพล โดยระดับของผู้ซ้อนและผู้ขับขี่
ໂອ້
เป็นรถจักรยานยนต์ขนาด 250 ซีซี ซึ่งเป็นรถจักรยานยนต์ที่มีขนาดเครื่องยนต์ที่ใหญ่กว่า เป็นการปฏิบัติในการฝึกให้กับกำลังพลที่ผ่านการฝึกใน
ເປັນການ ອອກ ມາຫຼົບ ກະສຸນ ເນາະ
รถจักรยานยนต์ที่มีขนาดเล็ก มาแล้ว
ໂດຍ ບໍ່ຕ້ອງ ຢຸດລົດ
โดยลักษณะการปฏิบัติทางด้านหน้าจะเป็นลักษณะของการเปลี่ยนตำแหน่งระหว่างหน้าที่พลขับและผู้ซ้อนจะใช้ในการปฏิบัติในกรณีที่ผู้ขับขี่เกิดการเมื่อยล้าในการขับขี่มาเป็นระยะเวลาอย่างยาว้นานหรือ
โอ ป๊าดติโต ປ່ ຽນ
การบาดเจ็บในระหว่างการปฏิบัติการ
今
กลางทาง ປ່ຽນຄົນ ຂັບຂີ່ ກາງທາງ
ドライバーと乗車の時する訓練ですね。
ໂອ້
ドライバーが怪我したりとか、その
ໃນ ກໍລະນີ ທີ່ຜູ້ຂັບ
不可能な場合は、
ກ່ອນຫັ້ນເມື່ອຍລ້າ ກໍຊິ ພາກັນ
こういう訓練が必要です。
ທຳການປ່ຽນກາງທາງເລີຍນີ້ โอ้ ครั้งแรกพี่ FC ที่เห็นแบบนี้
สำหรับการปฏิบัติในลำดับต่อไปจะเป็นการสาธิตการปฏิบัติของชุดปฏิบัติการจักรยานยนต์ทางยุทธวิธี ซึ่งประกอบกำลังด้วยรถจักรยานยนต์ทางยุทธวิธีขนาด 250 ซีซีจำนวน 6 คัน กำลังพลจำนวน 12 นาย ปฏิบัติหน้าที่เป็นชุดคุ้มกันขบวนสัมภาระของหน่วย โดยขบวนสัมภาระประกอบด้วยรถฮัมวี่ติดปืนกลจำนวน 1 คัน ที่ทำหน้าที่เป็นส่วนระวังป้องกัน และรถขบวนบรรทุกสัมภาระขนาด 2.1 ส่วน 2 ตันจำนวน 2 คัน
โอ้
สำหรับชุดปฏิบัติการจักรยานยนต์ที่จะปฏิบัติในการเคลื่อนที่ตามขบวนสัมภาระและทำหน้าที่ระวังป้องกันขบวนสัมภาระและปฏิบัติหน้าที่
かかるバイクのユニットは 200cc のバイク対運動兵部名で部隊の
ตอนขี่รถจักรหั้นนะตื่นเต้นดี
貨物輸送車をまた貨物輸送車はガード6 ハンビー1台、貨物輸送車2台から
จากสถานการณ์เมื่อขบวนสัมภาระของหน่วยถูกโจมตีจากข้าศึกในระหว่างการเคลื่อนย้ายหน่วย ส่วนระวังป้องกันซึ่งเป็นรถฮัมวี่ติดปืนกลจะเป็นส่วนที่เข้าทำการ
อันนี้ ไทยว่ะ
อืม
กำลังของข้าศึกและให้ชุดปฏิบัติการที่การปรับรูปขบวนเพื่อทำการเข้าดำเนินกลยุทธ์ต่อข้าศึกทางด้านปีกโดยใช้ความคล่องแคล่วในการเคลื่อนที่เข้าปฏิบัติต่อข้าศึกอย่างรวดเร็วเพื่อบังคับให้ข้าศึกต้องต่อสู้ในหลายทิศทางในขณะที่ชุดปฏิบัติการพิเศษและชุดปฏิบัติการจักรยานยนต์ทางยุทธวิธี นำกำลังเข้าตอบโต้หัวหน้าศึกและคลี่คลายสถานการณ์ ตัวสัมภาระของหน่วย
เดิกละก็เลยว่าหาวนอนขออภัยนำ FC
จะทำการถอนตัวออกจากพื้นที่ เร็ว เคลื่อนที่ไปยังจุดนัดพบเพื่อรอการรวมกำลังปฏิบัติต่อไป
かるバイクをこれかの貨物輸送車のよにおよび敵がされた場合の貨物輸送車の。
<laughs> เป็นจั่งใดกันแด่ PFC หลังจากที่ได้เบิ่งคลิปวิดีโอนี้แล้ว ตั้งแต่ต้นจนจบคือเพิ่นบอกว่าตัวนี้หั้นเป็นวันกองทัพไทย เพิ่นแสดงในวันกองทัพไทย ซึ่งน้องลี่เองขอถาม PFC เด้อว่าในวันกองทัพไทยหั้นน่ะ คนเพิ่นแสดงให้ประชาชนไปเบิ่งไว้ PFC หรือว่าแนวใด ผู้ใดฮู้ ผู้ใดที่เป็นทหารหรือว่าเป็นคนไทย คอมเมนต์บอกน้องลี่แด่เด้อ เพราะว่าไปสะดุดคำกับเมนนี้มา เพิ่นบอกว่า อันนี้นะ อันที่แบบโซขี่จักรยานนะ PFC เพิ่นบอกว่า บ่กล้าพาหลานไปเบิ่งดอก ย้านมันกลับมาเฮ็ดตามที่บ้าน ว่าซั่นเนาะ PFC เนาะ คอมเมนต์นี้เพิ่นบอกว่าแบบนี้เขาเรียกว่าทหารอะไรครับ เพิ่นก็ได้มาตอบทหารเสือราชินี โอ้ เพิ่นเป็นทหารเสือราชินี ว่าซั่นเนาะ PFC เนาะ คอมเมนต์นี้เพิ่นบอกว่าพี่อินเดียหมุนด้วยนะ ว่าซั่นเนาะ PFC เนาะ ก็แม่นอยู่เนาะ พี่อินเดียเพิ่น โอ้ย โซหลายขนาดเลยเด้ PFC เนาะ คอมเมนต์นี้เพิ่นบอกว่า ขับแล้วเพื่อนซ้อนแบบนี้ตำรวจจับเลย ว่าซั่นเนาะ PFC เนาะ คอมเมนต์นี้เพิ่นบอกว่าทำถึงมาก ว่าซั่นเนาะ คอมเมนต์นี้เพิ่นบอกว่า ครั้งหนึ่งเคยขึ้นสวนสนาม คอมเมนต์นี้เพิ่นบอกว่า อันเดอเกาะ พี่นี่เตรียมรถพยาบาลรอแล้ว ว่าซั่นเนาะ PFC เนาะ คอมเมนต์นี้เพิ่นบอกว่า ใช่ที่แสดงพรุ่งนี้สระบุรีไหมคะ คุ้นๆ เหมือนลูกชายเลยค่ะ โอ้ อันนี้เพิ่นถามกันเนาะ เพิ่นก็ตอบว่าใช่ครับ โอ้ คอมเมนต์นี้เพิ่นบอกว่า ผ่านครับ ใครไม่รัก เรารักทหารไทยทุกท่านครับ ว่าซั่นเนาะ PFC เนาะ คอมเมนต์นี้เพิ่นบอกว่า ไม่มีอะไรที่ทหารไทยทำไม่ได้ ว่าซั่นเนาะ PFC เนาะ คอมเมนต์นี้เพิ่นบอกว่า เหล่าแพทย์ถูกใจกับสิ่งนี้ ว่าซั่นเนาะ PFC เนาะ คอมเมนต์นี้เพิ่นบอกว่า แม่ขอถามจักคำได้บ่ลูก ว่าซั่น ทุกคนฮู้บ่ คำว่าแม่ขอถามจักคำได้บ่ลูกคืออีหยังเนาะ ก็คือเป็นคำเว้าที่แบบเป็นกระแสกันแฮงอยู่ใน TikTok ผู้ใดที่เป็นสายหลิ้น TikTok นี่น่าจะฮู้กันดีเนาะ ว่าคำนี้เพิ่นสื่อถึงอีหยังเนาะ PFC เดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อนเด้อ PFC เด้อ ผู้ใดมีคลิปแบบนี้ยาวๆ ส่งมาให้น้องลี่ได้เด้อ PFC เด้อ ถ้าถามว่าสู้อินเดียได้บ่ อันนี้น้องลี่เองก็บ่ซ่างสิตอบคือกันเนาะ PFC เนาะ เพราะว่าอันนี้มันบ่แม่นเป็นการเดินสวนสนามหั้นนะ PFC แต่ว่าอินเดียมันเป็นการเดินสวนสนาม อันนี้หั้นเป็นการ เป็นการฝึกจักรยานยนต์ทางยุทธวิธีเนาะ มันบริบทมันต่างกันเนาะ พี่ FC เนาะ ກະຊິປະມານນີ້ເດີ້ ດຽວຄລິບວິດີໂອນີ້ຂໍຕົວລາໄປກ່ອນຈ້າ ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີເດີ້ ບາຍບາຍ.
ເທື່ອໜ້າເຈີກັນອີກ.